ข่าวดีครับ พรุ่งนี้แจกเงินสด สองพัน บาท คุณได้ไหมดูด่วน กับข่าว satangmedia ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องอสมนะครับ นั่นคือเงินค่าป่วยการนั่นเอง อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในวันที่ สิบห้า มกราคมหรือพรุ่งนี้นะฮะ พี่น้องอสมทุกท่านนะครับ จะได้รับเงินค่าป่วยการ เป็นการโอนให้ย้อนหลังของงวดธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่งปีนี้ตลอดทั้งปีนะครับ จะยังคงได้รับเงินเดือนละ สองพัน บาทนะครับ ยังไม่มีการปรับเพิ่มในปีนี้นะ เพราะว่าเขาเพิ่งปรับเพิ่มมาเนาะ ดังนั้นแล้วนะครับ พรุ่งนี้พี่น้องอสมก็สามารถไปกดออกมาใช้ได้ หรือว่าใครประสงค์ที่จะเก็บไว้ก็สามารถเก็บไว้ได้ในอนาคตนะครับ นี่เป็นข่าวสวัสดิการของทางอสม ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ว่าอยากจะให้สตางค์ไปตามข่าวเกี่ยวกับสวัสดิการหรือเงินของคนกลุ่มไหนในประเทศไทย ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่อง satangmedia ด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวของคุณ